ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yes I KORN ปลุกตื่นเมลสกัดระดับ เอส เอส อาร์ บวกอาวุธเฉพาะคอพลังชีวิต ซึ่งการมาของตัวละครเมลสกัดตัวนี้เราก็จะไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้เราก็ได้ทำการขึ้น passive ที่ สอง แล้ว แล้วกับอาวุธเฉพาะแบบนี้เราจะพลาดได้ยังไงนะครับ เพื่อให้ตัวละครตัวนี้มีการ ulti ที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น และมี passive ที่ทะลุเป้าหมายเลยนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้มันจะอยู่ใน meta อีกนานเลยนะครับในคอของอัศวินจักรกล เพราะมันสามารถ combo กับคออัศวินจักรกลอีกด้วยนะครับ โอเค และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในตู้อัญเชิญอาวุธเฉพาะของตัวละครเมลสกัดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คอพลังชีวิตอันนี้เราก็ได้จัดมาแล้วใน ไอ ดี รองของเรานะครับ และในวันนี้เราก็จะมาจัดอาวุธเฉพาะให้กับ ไอ ดี นี้อีกด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็จะทำการสุ่มหาอาวุธเฉพาะตรงนี้กันเลยนะครับ ตั๋วที่เราเตรียมไว้ก็พร้อมอยู่แล้วนะครับ แปดสิบหก ใบ ซึ่งตั๋วที่เราต้องใช้ในวันนี้ก็คือ เจ็ดสิบ ใบเท่านั้นนะครับ และเราก็สามารถรับการันตีตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคเราก็กดไปนะครับผมในครั้งแรกก็ได้เป็นเศษสีส้มและก็เศษสีม่วงของเมลสกัดอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษที่จำเป็นมากเลยนะครับ ในการทำขึ้น ห้า ดาวม่วงกันนะครับผมโอเคเราก็ทำการกดต่อเลยนะครับ เพราะตรงนี้มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว เพราะว่ามันการันตีอยู่แล้วนะครับใน เจ็ดสิบใบนะครับผมทุกคน โอเคและนี่ก็คือครั้งสุดท้ายนะครับ กดไปได้เศษสีส้มมาหนึ่งชิ้นนะครับผม โอเคและตอนนี้เราก็ทำการรับของรางวัลตรงนี้ให้หมดกันเลยนะครับ และสิ่งสุดท้ายก็คือนี่นะครับผมขอพลังชีวิตของตัวละครเมลสกัดนั่นเอง โอเคและตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับรูปร่างตัวละครเมลสกัดของเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เมลสกัดของเรานั้นมีพลังรวมอยู่ที่เจ็ดล้านเจ็ดแสนกันเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งซึ่งก็จะเป็นตัวละครแบกของเราอีกด้วยนะครับผม ซึ่ง status ตรงนี้ก็จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ ห้าแสน และ เอช พี อยู่ที่เก้าล้านหกแสนนะครับผม ซึ่ง เอช พี ตรงนี้เป้าหมายที่ผมตั้งไว้ก็คือ สิบ ล้านนะครับผม โอเค และนี่ก็คืออาวุธเฉพาะของตัวละครเมลสกัดนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็พร้อมอยู่แล้วที่จะทำการอัพอาวุธเฉพาะของตัวละครตัวนี้ให้ขึ้นเป็น สาม ดาวนะครับผม โอเค และตรงนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับผมว่าหากเราอัพอาวุธเฉพาะให้เป็น สาม ดาวแล้ว การโจมตีของตัวละครตัวนี้มันก็จะคิดเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดของตัวละครเมลสกัดนะครับผม และเมื่อตัวละครตัวนี้ได้ทำการโจมตีไปแล้ว มันสามารถนำตัวละครฝ่ายเราที่ตายไปแล้ว กลับมาอยู่ในทีมได้อีกด้วยถึง สอง ตัวละครกันเลยนะครับผม โอเค และตอนนี้เราก็พร้อมอยู่แล้ว เราก็ทำการอัพดาวตรงนี้ไปเลยนะครับ ตรงนี้พลังก็ขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค และตอนนี้เราก็ได้อัพอาวุธเฉพาะให้กับตัวละครเมลสกัดของเราได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสิ่งต่อไปที่เราจะต้องอัพก็คือตรามังกรตรงนี้นะครับผมไว้เราจะมาจัดกันอีกครั้งนะครับ โอเค และตอนนี้พลังรวมของตัวละครเมลสกัดของเรานั้นก็จะอยู่ที่เจ็ดล้านแปดแสนนะครับผม และ status ตรงนี้ เอช พี ก็ยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ และสิ่งสุดท้ายเราก็ต้องทำการทดสอบพลัง damage ของตัวละครตัวนี้นะครับผมมาดูกันว่าการ ulti ของตัวละครตัวนี้มันจะรุนแรงขนาดไหน let's go นะครับโอเคและตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในโหมดดวลไร้ที่สุดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องมาเลือกตรงนี้นะครับผมสนามต่อสู้บ้าคลั่งตรงนี้และเราก็ไปค้นหาคู่ต่อสู้ที่จะมาทดสอบ damage ของตัวละครเมลสกัดของเรานะครับผมใครจะเป็นผู้โชคดีในครั้งนี้กันโอเคและตอนนี้เราก็ได้เจอคู่ต่อสู้ของเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับพลังก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับผมสี่สิบล้าน ของเขานั้นไม่มีตัวละครเมลสกัดนะครับผมเรามาดูกันว่าการโจมตีในครั้งนี้ของเราจะรุนแรงมากสักเท่าไหร่นะครับผมโอเคเปิดมาด้วยโซนิกฝั่งเขา damage ที่สิบล้านเลยนะครับผมทำไมโซนิกฝั่งเขา damage รุนแรงมากนะครับผมและส่วนด้วยหมัดอาชูระคาบุโตะของเรา damage ที่หนึ่งแสนเท่านั้นและตามด้วยตัวละครเมลสกัดอาวุธสามดาวของเรานะครับโจมตีไปตามด้วยตัวละครราชาทะเลลึกอีกครั้งหนึ่งโซนิกของเราก็ปาดไปที่ยุงแดงฝั่งเขาเนี่ยตอนนี้และโซนิกฝั่งเราก็ตีธรรมดาไปที่อาชูระคาบุโตะนะฮะตามด้วยกระบองเหล็กฝั่งเขาตอนนี้ก็ปั่นไป damage อยู่ที่สี่ล้านเลยนะครับผมและไม่มีการไล่โจมตีนะครับเพราะว่าติดการกร่อนของตัวละครราชาทะเลลึกของเรานะครับและราชาทะเลลึกฝั่งเขาก็ได้โจมตีไปที่ตัวละครด้วงของเรานะครับผม damage อยู่ที่ยี่สิบสามล้านเลยนะครับและก็ได้ทำการโจมตีอีกครั้งใน damage ที่แปดล้านนะฮะในรอบนี้และเมสกัดของเราก็จะได้โจมตีมาแล้วนะครับนี่นะครับผม ulti ไป damage อยู่ที่สี่สิบห้าล้านเลยนะครับผมรุนแรงโคตรๆเลยนะฮะตามด้วยหมัดจาชุไรคาบุโตะของเรา damage อยู่ที่สองล้านแล้วก็ส่วนด้วยราชาทะเลลึกของเราอีกครั้งหนึ่งไปที่ตัวละครอัศวินฝั่งเขาตอนนี้นะครับและอาชูระคาบุโตะของเราก็จะได้ออก skill อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นราชาทะเลลึกนะครับ damage ที่สิบเอ็ดล้านนะฮะมาตอนนี้ก็คือโดนกัดกร่อนแบบรัวๆเลยนะครับผมฝั่งเขาและฝั่งเรานะครับกระบองเหล็กฝั่งเราก็ได้ปั่นไปที่ยุงแดงฝั่งเขาแล้วก็กระบองเหล็กของเราก็ได้ปั่นไปที่ยุงแดงแล้วก็ปั่นไปที่โซนิกนะครับแล้วก็เก็บโซนิกฝั่งเขาได้ไปที่เรียบร้อยนะครับและตามด้วย passive พลัง rune ตรงนี้ตามโดยราชาทะเลลึกของเราก็เป็นเมลสกัดนะครับโจมตีแล้วก็ราชาทะเลลึกโจมตีตามไปตอนนี้ฝั่งเขาก็เหลือตัวละครแค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับผมเรามาดูกันว่าฝั่งตรงข้ามนั้นสามารถล้มฝั่งเราได้กี่ตัวนะครับผมในครั้งนี้อัศวินฝั่งเขาก็ได้โจมตีมา damage อยู่ที่หนึ่งล้านเท่านั้นและตามด้วยหมัดอาชูระคาบุโตะเป็นการโจมตีธรรมดาไปที่อัศวินจักรกลฝั่งเรานะฮะตอนนี้ก็เข้า turn ที่สองแล้วนะครับโซนิกฝั่งเราก็ได้โจมตีธรรมดาไปที่ด้วงอาชูระคาบุโตะและ passive ของตัวละครราชาทะเลลึกก็ได้ทำงานไปอาชูระคาบุโตะก็ได้ส่วนไปที่อาชูระคาบุโตะฝั่งเขาตามด้วยราชาทะเลลึกก็ได้ส่วนไปที่ตัวละครอัศวินจักรกล damage ที่หกล้านเมลสกัดของเราก็ได้ปาดมาแล้วนะครับอยู่แค่สี่แสนเท่านั้นและตามด้วยราชาทะเลลึกอีกครั้งหนึ่ง โซนิกฝั่งเราก็ได้นี่ครับผม ulti ไปที่ด้วงอชูราคาบุโตะและกระบองเหล็กฝั่งเขาก็ได้ลุกขึ้นมาปั่นไปที่ตัวละครกระบองเหล็กฝั่งเราเนี่ยครับและก็เดินสวนด้วยหมัดอาชูราคาบุโตะอีกครั้ง damage ที่สามล้านนะฮะตามด้วยราชาทะเลลึกไปที่กระบองเหล็กของเรา damage อยู่ที่สิบห้าล้านรุนแรงมากเลยนะฮะราชาทะเลลึกฝั่งก็ได้โจมตีใหม่อีกครั้งในไปที่ตัวละครอัศวินจักรกลของเรา damage ที่สิบล้านเลยนะครับมาเมลสกัดของเราก็จะปิดงานได้หรือไม่ในรอบนี้ damage ที่สิบสองล้านนะครับผมในสามเป้าหมายเท่านั้นและเก็บตัวละครอัศวินจักรกลฝั่งเขาได้ไปที่เรียบร้อยและราชาของเราก็ได้โจมตีไปที่ตัวละครอาชูระคาบุโตะเก็บอาชูระคาบุโตะฝั่งเขาได้อีกแล้วนะครับและการโจมตีในครั้งนี้ก็จะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายหรือไม่ของตัวละครกระบองเหล็กเป็นการโจมตีธรรมดาไปนะฮะและหมัดอาชูระคาบุโตะก็โจมตีธรรมดาไปตอนนี้เก็บ ตัวละครราชาทะเลลึกฝั่งเขาได้ไปที่เรียบร้อย ตอนนี้ฝั่งเขาเหลือแค่กระบองเหล็กแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับอันนี้ราชาทะเลลึกของเราก็โจมตีไปที่กระบองเหล็กก็ยังรับ damage ได้อยู่นะครับ และตอนนี้กระบองเหล็กฝั่งเขาก็ได้ปั่นไปที่ตัวละครกระบองเหล็กของเรานะครับและตามด้วยตัวละครเมลสกัดของเราโจมตีไป damage อยู่ที่เจ็ดล้าน แล้วก็เก็บงานได้ไปที่เรียบร้อยนะครับโอเค และนี่ก็คือตัวละครเมลสกัดของเรานะครับผมกับการ ulti เมื่อกี้ damage อยู่ที่ สี่สิบ กว่าล้านเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่มีการ ulti ที่แรงที่สุดในทีมของเราณตอนนี้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะอยากจัดอาวุธเฉพาะของตัวละครตัวนี้หรือไม่ก็สามารถมาจัดได้นะครับผมกับตัวละครเมลสกัดตัวนี้ ใครที่ไม่อยากจัดก็สามารถข้ามไปเอาตัวละครอย่างโกริบัสได้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวละครโกริบัสนั้นสามารถ combo กับตัวละครราชาทะเลลึกแบบโหดมากเลยนะครับโอเคและในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้หากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน see you next day bye bye.